แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาไปกันที่การเตรียมจัดงานแสดงเทคโนโลยีการพิมพ์แบบดิจิทัลรวม 3 งานนะครับ งานแรก Bangkok Ad and Sign Expo 2024 งานแสดงเทคโนโลยีการผลิตสื่อการโฆษณานอกบ้าน ป้ายโฆษณาทุกประเภท งาน wrap สติกเกอร์รถยนต์และอาคารสูง งานที่ 2 นะครับ Bangkok Digital Textile Print Expo 2024 งานแสดงเทคโนโลยีการพิมพ์ลายผ้า เสื้อผ้าชุดกีฬา และจักรปักคอมพิวเตอร์ครับ งานที่ 3 นะครับ งาน Bangkok Pack and Label Expo 2024 งานแสดงเทคโนโลยีการพิมพ์บรรจุภัณฑ์กระดาษและฉลากสินค้า งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ที่ฮ6และ 7 Impact เมืองทองธานีภายใต้แนวคิดไอเดียมันๆเกิดขึ้นได้ครับ งานจัดโดยบริษัท Grand Master Exhibition จำกัดร่วมกับสมาคมส่งเสริมไทยธุรกิจโฆษณา และสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Master Exhibition จำกัดบอกนะครับว่าเปิดพื้นที่กว่า 10,000 ตารางเมตรสำหรับ 80 บริษัทผู้จัดจำหน่ายชั้นนำของไทยและต่างประเทศ มาจัดงานแสดงเทคโนโลยีการพิมพ์ระบบดิจิทัล ร่วมกันออกบูธมากกว่า 250 บูธทั้งจากประเทศจีนและญี่ปุ่น เข้าร่วมงานนำเสนอเครื่องพิมพ์โมเดลล่าสุดจากปี 2525 มาจัดแสดงด้วยครับ
ไฮไลท์สำคัญในงานปีนี้นะครับก็คือต้องบอกเลยว่า บริษัท ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำของเมืองไทยเนี่ยมาออกบูธในงานนะครับก็คือว่ามีโปรโมชั่นดีที่สุดของปีนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของปี 2025 นะครับมาให้ผู้ประกอบการธุรกิจทำสื่อโฆษณางานป้าย นะครับแล้วก็ธุรกิจในส่วนของงาน garment นะครับงานพิมพ์ผ้าดิจิทัลนะครับแล้วก็งานบรรจุภัณฑ์งานฉลากสินค้านะฮะมาอัปเดตเทคโนโลยีใหม่นะครับพร้อมกับ ได้รับราคาโปรโมชั่นดีที่สุดของปีครับ
นายกสมาคมส่งเสริมไทยธุรกิจโฆษณาบอกนะครับว่าสมาคมจะมีการจัดเสวนาเรื่องการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการเมื่อทุนจีนบุกเข้ามาในตลาดประเทศไทยนะครับและจะมีเวิร์กช็อปในหลายกิจกรรมด้วยกันครับ
เกี่ยวกับการใช้เครื่อง CNC เพื่อผู้ประกอบการในการใช้งานของอลูมิเนียมคอมโพสิตครับ แล้วก็สามารถใช้เครื่อง CNC กับงานไฟนีออนเฟกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ได้ นำคุณครูนะครับที่เป็นอาจารย์ทำป้ายนะครับ มาสอนการทำป้ายอักษรโลหะ 3D นะครับ แล้วก็เราก็ยังมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเพิ่มนะครับในเรื่องของการทำไฟ Infinity นะครับ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ในปี 2024 นี้นะครับ
ทั้ง 3 งานนะครับคาดว่าจะมีผู้ชมเข้าชมงานกว่า 10,000 คนสร้างมูลค่าการซื้อขายในงานกว่า 950 ถึง 1,000 ล้านบาทครับ